ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ห้า เรียนท่านที่รัก แต่ละคนมีอดีต และสิ่งนี้ก่อให้เกิดความเป็นจริงในปัจจุบัน แต่เมื่อคุณต้องการบางสิ่งที่แตกต่างในชีวิต คุณต้องทิ้งไว้ข้างหลัง ใช่ คุณได้ยินถูกต้อง คุณต้องทิ้งอดีตทั้งหมดของคุณ เป็นวิธีเดียวที่จะออกจากเวลาเชิงเส้น และเข้าสู่มิติที่ห้า คุณสามารถเปรียบเทียบการขึ้นสู่สวรรค์กับการลอยตัวในน้ำ การบรรลุความสว่างของจิตวิญญาณก็เหมือนกับการละทิ้งอดีตและโยนมันลงในกองเพลิง หรือจมน้ำตาย คุณจะเห็นว่าอัตตาจะหายไป อัตตาคือความต่อเนื่องของอดีต ทุกสิ่งที่คุณทำ ทุกสิ่งที่คุณสะสม กรรม เงื่อนไข ความปรารถนา และความฝันทั้งหมด การยึดมั่นในอดีต เท่ากับการทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะปล่อยวางอดีต ชีวิตของคุณก็จะเป็นไปตามรูปแบบเดียวกัน ผู้คนไม่สามารถมาที่นี่ พร้อมกับสัมภาระของมนุษย์ และคาดหวังว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ระนาบมิติที่ห้าที่สูงขึ้นของการดำรงอยู่ สถานที่แห่งนี้แตกต่างกัน คุณต้องกลายเป็นไอและปฏิรูป ในมิติที่สาม อย่างที่คุณรู้ เวลาเป็นเส้นตรง ในมิติที่ห้าไม่มีเวลา มีเพียงตอนนี้เท่านั้น มิติที่ห้าไม่ใช่การเคลื่อนไหวของเวลา แต่เป็นการเคลื่อนไหวของสติ สติคือปัจจุบัน ความตระหนักเป็นพยานที่บริสุทธิ์ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ สติเป็นส่วนนิรันดร์ของคุณ มันไม่สะสมอะไรเลย มันสดใหม่เสมอ ปัจจุบันคือเวลาเดียวที่มีอยู่ เพราะเป็นครั้งเดียวเท่านั้นที่เป็นของจริง อันที่จริง หากคุณกำลังฟังข้อความนี้ แสดงว่าคุณกำลังอยู่ในโลกปัจจุบัน อัตตาถูกสร้างขึ้นโดยความทรงจำในอดีต คุณเป็นใคร คุณมาจากไหน ประเทศ เชื้อชาติ ศาสนา ครอบครัว ประเพณี และความเศร้าโศก บาดแผล ความสุขทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับคุณในอดีต สิ่งนี้จะต้องรับรู้อย่างเต็มที่ อัตตาไม่มีอะไรมากไปกว่า ความทรงจำในอดีต คุณถูกล้อมรอบด้วยอัตตาของคุณ อย่างไรก็ตาม แก่นแท้ของการเป็นอยู่ คุณคือจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ ปราศจากอัตตาใดๆ เมื่อคุณละทิ้งอดีตและอัตตา คุณกำลังปีนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้าในเวลาเดียวกัน นี่คือความหมายของการฟื้นคืน ดังนั้น เหตุผลที่ว่าทำไมเด็กจึงดูอยากรู้อยากเห็น สดชื่น เพราะไม่มีอดีต ไม่มีกรรม ไม่มีอัตตาในตัวเด็ก เป็นสภาวะไร้เดียงสา เด็กเคลื่อนไหวอย่างมีสติ จะช่วงเวลาหนึ่งไปอีกขณะหนึ่ง คุณจะไม่แก่ลง ถ้าคุณปล่อยวางอดีตของคุณ คุณจะยังเด็กและสดชื่นเสมอ ราวกับดอกกุหลาบบานสะพรั่ง เพราะนี่คือการฟื้นคืน ของวิญญาณในมิติที่ห้า คุณจะเป็นเด็กและไร้เดียงสาเสมอ เน้นความสนใจอยู่กับปัจจุบันขณะ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต หากคุณรู้วิธีที่จะปล่อยวางอดีต คุณจะสามารถใช้ชีวิตแต่ละช่วงเวลาได้อย่างเต็มที่ และบริสุทธิ์ อดีตก็หมายความว่าคุณกำลังยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้ว ในขณะที่หลีกเลี่ยงปัจจุบัน คุณรู้ลึกๆว่าไม่มีแล้ว ล่วงไปแล้ว และของใหม่มาถึงแล้ว แต่คุณยังต้องการทำเหมือนว่ามันยังอยู่ที่นั่น คุณหลอกตัวเองด้วยเขตสบาย แต่การหลอกลวงเช่นนี้ทำให้หมดโอกาสที่จะมีความสุข มีชีวิตและเข้าสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน สิ่งนี้ทำให้เกิดความวิตกกังวล และความแตกแยกมากมาย กำจัดอดีต การปล่อยให้มันรบกวนของขวัญของคุณ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ฉลาด ปล่อยให้มันไม่มีอีกต่อไป เมื่อคุณผ่านมันมาแล้ว อย่ายึดติดกับอดีต ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว อย่าไปสู่อนาคต มันยังมาไม่ถึง ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ ในขณะนี้ ณ พื้นที่ของคุณที่นี่ นี่คือที่ที่คุณอยู่ ละเลยอดีต ใช้ความพยายามอย่างมีสติ ในการปลุกจิตสำนึกของคุณ ขณะนี้ อดีตของคุณเต็มไปด้วยความมืดมิด นำตัวเองเข้าสู่แสงสว่างของช่วงเวลาปัจจุบัน ในขณะนี้ คุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถไปยังมิติที่ห้า หรือลงไปในมิติที่สามได้ มันอยู่ในมือของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อเตือนว่า คุณไม่ใช่สิ่งที่คุณรับรู้ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเปิดใจ ความคิดและจิตวิญญาณของคุณ สู่ประสบการณ์การมีชีวิตอย่างสุขใจ เรายินดีต้อนรับสู่มิติที่ห้า คุณกำลังจะเริ่มต้นการผจญภัย ที่จะนำคุณไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น และช่วยคุณในการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความถี่ของโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่ในขณะนี้บนโลกคือ การแบ่งความถี่ หมายความว่ามีผู้ที่ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยระดับการสั่นสะเทือนใหม่ของโลก และยังมีผู้ที่เลือกความหนาแน่นของมิติที่สามเป็นที่อยู่อาศัยที่พวกเขาต้องการ คอมฟอร์ตโซน อันโดดเด่น ที่เดียวที่คุณมีอยู่คือ ที่นี่ และเดี๋ยวนี้ ทุกมิติมีคำจำกัดความของที่นี่ และเดี๋ยวนี้ เฉพาะที่นี่ และตอนนี้ ประกอบขึ้นเป็นความจริงของมิตินั้น สองคำจำกัดความที่แตกต่างกัน ของที่นี่ และตอนนี้ ไม่สามารถอยู่ด้วยกันที่นี่ และเดี๋ยวนี้ คนหนึ่งจะไม่เป็นจริงกับอีกคนหนึ่ง และโดยปกติสถานการณ์จะระเบิดขึ้น นั่นคือเวลาที่คนไม่เข้าใจกัน เข้ากันไม่ได้ หรือแม้แต่ทะเลาะกัน พวกเขาแต่ละคนในความเป็นจริงของตนเอง ในมิติของตนเอง อย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่กำลังเล่นอยู่บนโลกในขณะนี้ ประชากรส่วนใหญ่กำลังเพิ่มความถี่สูงขึ้น และก็มีผู้ที่หวาดกลัวความจริง และยึดมั่นในความไม่ลงรอยกันทางปัญญา ราวกับว่าจะไม่มีพรุ่งนี้ สิ่งนี้สร้างการแบ่งความถี่ที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ เนื่องจากทั้งคู่เล่นพร้อมกันบนดาวเคราะห์ดวงเดียวกัน มันจึงระเบิดขึ้น ความไม่สงบ การประท้วง และความขาดแคลนสำหรับบางคน ในขณะที่คนอื่น ดูและติดตามข่าวประจำวันด้วยความตื่นเต้น โดยรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เพื่อประโยชน์สูงสุดและดีที่สุดของมนุษยชาติ แน่นอนเรารู้ ยังมีผู้ที่ต้องการก่อวินาศกรรมประชาชนที่อยู่อย่างสงบ อย่างน้อยที่สุด สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าไม่ใช่วิญญาณทั้งหมดที่เลือกจะขึ้นสู่สวรรค์ในช่วงชีวิตนี้ พวกเขามาเพื่อประสบการณ์อื่นๆที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการวิวัฒนาการจิตวิญญาณของพวกเขา ดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังขึ้นไปสู่ความเป็นจริงของความรักที่ไร้เงื่อนไข มิติที่ห้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เทพธิดาไกอาจะสลัดทุกอย่างที่ไม่เข้าความถี่กับเธอ ความเป็นจริงแห่งความรักของเธอ สัตว์ลึกลับที่ถูกแบนจากดาวเคราะห์เมื่อนานมาแล้ว จะกลับสู่ที่อยู่อาศัยโดยชอบธรรมของพวกเขา เช่นเดียวกับที่อวารอนหายตัวไป เมื่อความถี่ของมนุษย์ลดลง จนมองไม่เห็นอีกต่อไป มันจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความมหัศจรรย์ ปัญญาและความรักของมิติที่ห้าในเวลาเดียวกัน โลกเวอร์ชันที่สามจะยังคงแสดงละคร ความกลัว และระบบควบคุมสำหรับวิญญาณเหล่านั้น ที่ต้องการเวลามากขึ้นสำหรับกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ พระเยซูตรัสว่า หลายคนได้รับเลือก แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะได้ยินเสียงเรียก หากคุณกำลังฟังข้อความนี้ มีโอกาสที่คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ถูกเลือก ก่อนที่คุณจะถาม ฉันขอเน้นว่าไม่มีใครเลือกคุณ คุณเป็นคนเลือกทำสิ่งนี้ พวกคุณทุกคนเป็นพลเมืองที่มีอำนาจอธิปไตยของจักรวาลนี้ แต่จากการเลือกเข้าร่วมในการขึ้นสู่สวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาลของเรา และการขึ้นสู่โลกด้วยมิติที่ห้า จริงๆก็ยังอีกยาวไกล กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้กำหนดให้คุณนำร่างกายของคุณไปกับคุณตั้งแต่มิติที่สามถึงมิติที่ห้า การคิดบวก และรู้แจ้งเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องเริ่มรักตัวเอง อย่างไม่มีเงื่อนไข คุณทำสิ่งนี้ได้อย่างไร หายใจ นั่งสมาธิ หัวเราะ ฟังเพลงความถี่สูง เต้น แม้ไม่มีใครอยากดู แต่นี่คือเครื่องมือสั่นสะเทือนที่สูงมาก ร้องเพลงแม้ไม่มีใครต้องฟัง แต่นี่คือเครื่องมือสั่นสะเทือนที่สูง ออกกำลังกาย สนับสนุนร่างกาย ให้สามารถเก็บเสียงความถี่สูงได้ กินอาหารสด ดีท็อกซ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการ รับประทานอาหารมังสวิรัติโดยเฉพาะ ฉันไม่แนะนำต้องทานตลอดไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงการรับประทานมังสวิรัติมากขึ้น และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เนื้อสัตว์ให้น้อยลง เป็นสิ่งจำเป็น ดื่มน้ำบริสุทธิ์ หาแหล่งน้ำที่ซื้อน้ำจากขวดแก้ว ใช้เวลาในธรรมชาติกับพระแม่ธรณี เชื่อมต่อกับเธอ สัตว์เลี้ยงคือนางฟ้าตัวน้อย ที่อยู่ในมิติที่ห้าแล้ว ปรนนิบัติตัวเองทุกวัน เดินเท้าเปล่า นอนบนพื้นทราย น้ำ วัชพืช หรืออาบน้ำเกลือ และที่สำคัญที่สุด รัก เมื่อคุณมีโอกาสที่จะรักใครสักคน เพื่อเห็นแก่พระเจ้า ทิ้งกลอุบาย การปฏิเสธ ข้อสงสัย ความกลัวทั้งหมดไว้เบื้องหลัง และเพียงแค่รัก ความรักคือแก่นแท้ที่เอื้ออำนวย ต่อการขึ้นสู่สวรรค์ เราทุกคนต้องการมันมากขึ้น ไม่น้อย ยิ่งคุณมีความถี่มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้องการให้ความรักแบบไร้เงื่อนไขปรากฏออกมาในชีวิตของคุณมากขึ้น และในเวลาของวิวัฒนาการ เราดึงดูดคู่ชีวิตหลัก และเปลวเพลิงคู่ของเรา เมื่อมีคนรู้สึกพิเศษในใจคุณ ในกรณีที่คุณยังไม่ได้สังเกต สิ่งต่างๆได้เปลี่ยนแปลงไปบนโลกใบนี้ การประชุมได้รับการเตรียมการจากสวรรค์ เพื่อบรรลุจุดประสงค์ที่สูงขึ้น คว้าพวกเขา รักและอย่าคิดมาก มันคือแผนการของพระเจ้า ฉันรักคุณ พวกเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่าง